บทที่54จากกันชั่วนิรันดร ลีเลี่ยงหวงและอาพังห่อมาทั้งกลางวันกลางคืนเร่งรุดถึงเมืองอุ้ยไฮอ้วยหลังจากที่วิบัติน้อยเสียชีวิตเพราะแก้วพลึกจินันอุ้ยไฮอ้วยก็ตกเป็นถิ่นยึดครองของสหพันธ์แปดจุดแต่ลีเล่งหวงไม่ได้พบเห็นคนของสหพันธ์แปดจุดเมื่อบรรลุถึงเมืองอุ้ยไฮอ้วย คนทั้งสองสลับมาว่าจ้างเรือลำหนึ่งแล่นสู่เกาะเล้ากงเต้าเรือแล่นถึงเกาะเล้ากงเต้าจอดเทียบฝั่งเรียบร้อยท้องฟ้าก็มืดค่ำลงอาพังนำหน้าพาลี้เล่งหวงขึ้นเขาลูกหนึ่งเห็นบริเวณไหล่เขาจุดโคมดวงหนึ่งเป็นที่สะดุดตาแต่ไกลอาพังพลันชะงักเท้ากล่าวว่าลีเอี้ยระหว่างทางบ่าวบอกเล่าเรื่องทั้งมวลต่อท่านแล้ว นายเฒ่าได้สำนึกดังนั้นใช้บ่าวไปสอหาท่านขอท่านเห็นแก่หน้าโกเนียมลีเลี่ยงห่วงตัดบทว่าเราทราบรีบไปเถอะอาพังไม่กล่าวอะไรอีกหันกายวิ่งตะบึงไปอาพังความจริงนำหน้าแต่พอขึ้นถึงไหล่เขาลีเลี่ยงห่วงพลันล้ำหน้ามันไปบริเวณไหล่เขามีที่ราบลุ่มแห่งหนึ่งปูกระท่อมมุงจากสองหลังแสงโคมไฟสาดลอดออกจากในกระท่อมเองนี้เล่งหวงบรรลุถึงหน้ากระท่อมภายในห้องบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งตวาดว่าผู้ใด เงาร่างผอมสูงสายหนึ่งปลิวปราดออกมา ได้ยินอาพังที่ด้านหลังร้องว่าอาโซ เป็นลีเอียที่ปรากฏออกมาคืออาโซ มันพอพบเห็นลีเล่งห่วงทั้งพลุ่งพล่านทั้งลิงโลดและแฝงความหวาดกลัวอยู่หลายส่วนเรียกหาว่าลีเอียประตูกระท่อมเปิดออกโลกึ่งหนียืนอยู่หน้าประตูลีเล่งห่วงสืบเท้าก้าวประหลาดไปถามว่าอีชิวเล่ามุมปากโลกึ่งหนีกระตุกขาหนึ่งกล่าวว่าเล่งห่วงเราลีเล่งห่วงกล่าวย้ำว่าอีชิวเล่าในกระท่อมซ้ายมือพลันบังเกิดซุ้มเสียงอ่อนล้าแต่ไม่อาจปกปิดแววลิงโลดยินดีเสียงหนึ่งดังว่าเล่งห่วงข้าพเจ้าอยู่ที่นี้ลีเล่งห่วงถมปราดไปพอเลิกผ้าม่านแสงตะเกียงริบุรีกลางเรือนกลิ่นยาชนเฉียวกระทบนาสิกโลยเฉียวนอนอยู่บนเตียงเรือนผมยุ่งเหยิงสยายใบหน้าเผือดขาวสูบผอมราวไม้รวกในเลยเป็นโลยชิวที่ผุดผาดสักครานลีเล่งห่วงน้ำตาอุ่นระอุคลอหน่วยดาบในมือร่วงหล่นลงบนพื้นคนโถมถึงหน้าเตียงคุกเข่าลงข้างหนึ่งก็กุมมือโลยชิวไว้ ร้องเรียกว่าอีชิวโลอีชิวกุมมือมันไว้เรียกร้องเสียงสถานเล่งห่วงมือของโลอีชิวซีดขาวไร้สีเลือดเย็นเขียวขึ้นโปนชัดตาในเลยมีเขาที่เรียวงามดุจลำเทียนลงเหลือน้ำตาโลอีชิวไหลหลั่งราวไข่มุกหลุดจากสายกล่าวอย่างพลุ่งพล่าน เล่งห่วงในที่สุดท่านมาแล้วข้าพเจ้าสามารถพบหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้ายแม้คมคืนก็หวานชื่นเพียงแค้นที่อยู่ร่วมกระชั้นพรากจากยาวนานนี่นับเป็นสามีภรรยาอันใด เอ่ยถึงตอนนี้พลันหอบหายใจอย่างรุนแรงลี่เลี่ยงห่วงรีบกล่าวว่าอีชิวท่านพักผ่อนสักครู่ข้าพเจ้าจะไปเชิญแพทย์มาโลอีชิวหอบหายใจกล่าวว่าไม่ต้องแล้วข้าพเจ้าไม่รอดแล้วเพียงหวังท่านถนอมตัวข้าพเจ้าไม่อาจแบ่งเบาความกังวลของท่านอีกนางไม่นำพาความเป็นตายตัวเองกลับห่วงพะวงลี้เลี่ยงห่วงถึงวินาทีสุดท้ายนี่เป็นความรักลึกล้ำปานใดความกังวลที่กินใจเพียงไหนลี้เลี่ยงห่วงเจ็บแผลปราบใจร่ำร้องอย่างลืมตัวไม่ท่านต้องไม่ตายโลอีชิวรวบรวมเรี่ยวแรงกล่าวว่าเล่งห่วงทารกทารกนางยกมืออย่างยากเย็นชี้มือไปยังเบื้องนอกแต่แล้วมือตกห้อยลงศีรษะห้อยพับไปด้านข้างแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวอีกอีชิวอีชิวลีเล่งห่วงรำร้องสุดเสียงโถมตัวไปบนเตียงใช่แล้วนี่นับเป็นสามีภรรยาใดอยู่ร่วมกระชั้นพรากจากยาวนานประสบพบหน้าอย่างลำบากยากเย็นกลับจำพรากจากกันชั่วนิรันดร์ฟ้าดินใหญ่ไม่ใช่อำมหิตเกินไปหรือลูกผู้ชายมีน้ำตาไม่หลั่งไหลเพียงเพราะไม่ถึงคราเศร้าเสียใจถึงขีดสุดแต่ตอนนี้เนิ่นนานเนิ่นนานให้หลังนี้เล่งหัวเงยหน้าใจชาใบหน้ามันเผือดขาวดวงตาแดงฉานหน้าหวาดหวั่นพลันกล่าวเสียงเย็นชาออกไปพวกท่านล้วนออกไปสามคนที่ด้านหลังทั้งโลกึงงีอาพังอาโซล้วนหลั่งน้ำตาเนืองนองหน้าโลกึงงีกล่าวว่าเล่งห่วงออกไปโลกึงงีไม่กล่าวอะไรอีกก้มศีรษะลงนำอาพังอาโซก้มศีรษะล่าถอยออกไปมันทั้งสามนั่งอยู่ห้องรับแขกเล็กๆที่เบื้องนอกไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เอ่ยปากภายในห้องชั้นในก็เงียบงันปานวังเวงรัตติการอันยาวนานผ่านไปท่ามกลางความเงียบงันวังเวงในที่สุดขอบฟ้าบูรพาขาวรำไรแสงสีอุทัยเริ่มเรืองรองม่านประตูเลิกบุงลี่เลี่ยงห่วงถือดาบเดินออกมาใบหน้าเผือดขาวกว่าเดิมดวงตาแดงฉานกว่าเดิมหางตาปรากฏคราบโลหิตสายหนึ่งโลกกึ่งนี้อาพังอาโซรีบผุดลุกขึ้น โลกงีถอยกายไปอย่างลืมตัวสองก้าวแต่แล้วกล่าวอย่างจริงจังท่านฆ่าเราเถอะเราเป็นผู้ทำร้ายบุตรีเราเองมีความผิดอย่างสาสมลีเล่งหวงพลันเอ่ยปากส่งเสียงเย็นเยียบยิ่งทารกเล่าอาพังรีบหันกายวิ่งปราดเข้าห้องอีกหลังหนึ่งชั่วพริบตาโอบอุ้มทารกแบบบอกออกมาผู้หนึ่งกล่าวว่าเลี่ยเป็นเสียวอี้คนหนึ่งเล่าจูยินกลัวว่ามันรบกวนโกเนียดังนั้นลีเล่งหวงยื่นมือสันริก็รับทารกชายมา มองเพียงแวบเดียวน้ำตาก็ไหลหลั่งน้ำตากลับเป็นสีแดงที่มันลังไหลไม่ใช่น้ำตาหากแต่เป็นสายเลือดลีเล่งหวงส่งทารกคืนแก่อาพังกล่าวว่าอาโซรบกวนเจ้าไปซื้อโลงมาใบหนึ่งอาโซรีบกล่าวว่าบ่าวจะไปในบัดดลทลันวูบออกจากห้องอย่างเร่งร้อนลีเล่งหวงหันกายกลับเข้าห้องชั้นในร่างกลับสายงนเงียนเล็กน้อยโลงซื้อมาแล้วลีเล่งห่วงผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับโลอีชิวจากนั้นบรรจุลงโลงทุกประการล้วนลงมือด้วยตนเองลีเล่งห่วงบรรจุฝังโลอีชิวบนภูเขาทำเลสูงตระหง่าน สามารถเห็นท้องทะเลไพศาลสุดสายตาหลุมก่อเสร็จสิ้นแล้วลีเล่งห่วงสร้างเพิงหญ้าที่ข้างหลุมมันจะอยู่เป็นเพื่อนโลอีชิวระยะเวลาหนึ่งนี่สมควรยิ่งครั้งกระโนนโลอีชิวช่วยเหลือมันติดตามอยู่ร่วมกับมันโดยไม่ฟังเสียงทัดทานของบิดาตอนนี้ยังกำเนิดทารกชายแก่มันคนหนึ่งให้ตระกูลลี้มีผู้สืบสายเลือดแต่มันให้อะไรแก่โลอีชิวหรือลี้เล่งห่วงนั่งจับเจ้าภายในเพิง3 วัน3 วันนี้ไม่ดื่มไม่กินเมื่อมองท้องทะเลอย่างซึมเศร้าตลอดเวลารุ่งเช้าวันที่สี่อาพังอาโซอุ้มทารกชายขึ้นเข้ามาทารกชายร้องไห้จากอาพังทั้งปลอบทั้งแกว่งไกวอาโซเข้าสู่เพิงหญ้าอย่างคลาดเคล้ากล่าวว่าลีเอี้ยท่านสมควรไปแล้วพวกเราบุรุษทั้งสามไม่สามารถดูแลเสี่ยวเอี้ยโกเนียเพิ่งสิ้นบุญหากแม้นเสี่ยวเอี้ยเป็นไรไปโกเนียในปรภพไหนเลยนอนตาหลับได้ที่อาโซกล่าวเป็นความจริงทารกไม่ใช่ผู้ใหญ่หากไม่มีคนดูแลไม่มีนมดื่มไหนเลยมีชีวิตสืบไปได้ลีเล่งห่วงจิตใจหวั่นไหวส่งกายขึ้นช้าๆถือดาบออกจากเพิงหญ้ารับทารกชายจากมืออาพังกล่าวว่าโกเนียตั้งชื่อให้กับทารกแล้วหรือไม่อาพังรีบกล่าวว่าตั้งแล้วเซียวเอี้ยเรียกว่าทิกุลลีเล่งห่วงกล่าวอย่างสะทกสะท้อนหวังว่ามันภายหน้าแข็งแกร่งประดุจเหล็กเราไปแล้วขอบใจเจ้าทั้งสองดูแลอีชิวหากมีเวลาว่างเราจะมาเยี่ยมเยียนพวกเจ้า หันกายไม้ลงจากเขาพลันเห็นโลกึงงีขึ้นเขามาเพียงไม่กี่วันโลกึงงีคล้ายชราภาพกว่าเดิมเดินยังไม่มั่นปีนเขาขึ้นมาอย่างลำบากกินแรงมันหยุดยั้งที่เบื้องหน้าลีเล่งหวงกล่าวด้วยสีหน้าปวดร้าวและเสียใจเล่งหวงลีเล่งหวงกล่าวด้วยสีหน้าราบเรียบทุกประการล้วนผ่านพ้นไม่ต้องกล่าวอีกแล้วกล่าวจบเดินผ่านข้างกายมันบายชมลงจากเขาพลันได้ยินอาพังอาโสร่ำร้องอย่างแตกตื่นจูยิ่นเถ่าลีเล่งหวงฉุกใจคิดหันความกลับไปเห็นโลกึงงีกระโดดลงจากเขากระโจนลงสู่ท้องทะเลเบื้องล่างหมายอัตตวินิบาตกรรมลีเล่งหวงหันเกรงลมปุราณอึดหนึ่งโถมปุราณไปหนีบดาบไว้ซอกแขนซ้ายยื่นมือออกตะปบปุราณเสียงคว้าคราหนึ่งเพียงกระชากเสื้อผ้าโลกึงงีมาแถบหนึ่งร่างโลกึงงีร่วงละเลวลับตาไปแล้วลีเล่งหวงยืนหยัดอยู่ริมผาผ้าขาดในมือพลัดพลิ้วตามลมสีหน้าปราศจากความรู้สึกใดๆลีเล่งหวงแบกเลือดเนื้อเชื้อไขเพียงหนึ่งเดียวอยู่บนหลังว่าจ้างเรือเร็วลำหนึ่งแล่นออกจากเกาะเล้ากงเต้า เรือเทียบท่าที่เมืองอุ้ยไฮอ้วยบริเวณท่าชุลมุนวุ่นวายบางลำเลียงสินค้าบ้างขึ้นลงเรือเป็นที่โกลาหลชายฉกรรจ์สองคนยืนกอดอกคุมการคนถ่ายสินค้า พอเหลือบเห็นลี้เล่งห่วงพากันหัวเราะออกมาคนทางซ้ายใช้ศอกกระทบร่างพวกพ้องมันกล่าวว่าเห็นหรือไม่บุรุษใหญ่โตผู้หนึ่งกลับอุ้มทารกพวกพ้องมันกล่าวว่าไม่แน่นักว่าทารกนั้นมันคลอดเอง คนทั้งสองหัวเราะฮ่าๆออกมายามนั้นสรรพสำเนียงสับสนลี้เล่งห่วงจึงไม่ได้ยินคนทั้งสองขณะหัวเราะปรากฏชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งมาถึงด้านหลังถามว่าเรื่องใดน่าหัวเราะชายฉกรรจ์ทางซ้ายมือชี้ไปยังลี้เล่งห่วงไม่ทันเอ่ยปากชายฉกรรจ์ที่มาภายหลังพลันหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพล่งว่าเป็นลี้เล่งห่วงจบคำสะบัดหน้าจากไปคนทั้งสองหัวเราะไม่ออกอีกแล้วชายฉกรรจ์ทางซ้ายรีบหดมือกลับไปลี้เล่งห่วงเบียดฝากลุ่มคนออกจากท่าข้ามถึงโรงเตี๊ยมที่มันฝากมาไว้พอเข้าประตูไปผู้รับใช้ด่าหน้ามากล่าวว่านายท่านนั่งสักครู่ผู้ตำต้อยจะไปจูงม้าของท่านมาลี้เล่งห่วงสั่นศีรษะกล่าวว่าหาห้องพักให้เราหลังหนึ่งเราต้องการพักผ่อนแล้วค่อยเดินทางผู้รับใช้ลนลานรับคำนำลี้เล่งห่วงเข้าสู่ตึกหลังเปิดห้องพักให้กับลี้เล่งห่วงหลังหนึ่งลี้เล่งห่วงเข้าห้องพักปลดทารกชายลงจากกลางหลังทารกชายยังหลับอยู่จึงกล่าวผู้รับใช้ รบกวนเจ้าหาแม่นมแก่เราสักคนหนึ่งป้อนนมแก่ทารกสักสองครั้งผู้รับใช้กล่าวว่าแม่นมกลับมีอยู่แต่ป้อนนมเพียงครั้งสองครั้งเรายินดีจ่ายค่าตอบแทนอย่างงามอย่างนั้นใช้ได้แล้วมีเงินสามารถใช้พูดผีโม้แป้งขอเพียงนายท่านยินยอมจ่ายเงินทองสามารถหาได้ไม่ยากนะผู้ต่ำต้อยจะไปตามหาในบัดดลมันออกจากห้องบอกต่อผู้จัดการที่คอกเสมียนด้านหน้าคำหนึ่งหันกายออกจากโรงเตี๊ยม ไม่ทันบรรลุถึงประตูโรงเตี๊ยมปรากฏมือข้างหนึ่งยื่นมาจุดรั้งมันไว้กลับเป็นชายกันผอมสูงหน้าตาลึกซึ้งเยือกเย็นผู้หนึ่งผู้รับใช้เหลียวขวับไปรีบยิ้มประจบกล่าวว่าโอ้เอี้ยขออภัยที่ผู้ต่ำต้อยไม่ทันเห็นท่านผู้แซ่โอยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าไม่ต้องเกรงใจเจ้าคิดไปที่ใดหรือหาแม่นมให้กับแขกเรือผู้หนึ่งเป็นคนที่เพิ่งเข้าไปหรือถูกแล้วโอเอี้ยวรู้จักหรือผู้แซ่โอยิ้มอย่างเยือกเย็นกล่าวว่านั่นเป็นจอมยุทธจักรอันยิ่งใหญ่เราในเลยมีวาสนารู้จักแต่เราสามารถหาแม่นมให้มันคนหนึ่งโอเยี่ยหมายความว่าคนแซ่โอตาสาดประกายวูบกล่าวว่าเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือผู้รับใช้เข้าใจแล้วรีบกล่าวว่าเข้าใจผู้ต่ำต้อยเข้าใจแล้วเข้าใจก็ประเสริฐเจ้ารออยู่ที่นี่รอสักครู่เราจะหาแม่นมมา มันคลายมือจากการยึดกลุ่มผู้รับใช้เดินออกจากโรงเตี๊ยม ผู้รับใช้ยืนตะลึงลานกับที่ จบบทที่54